ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ ชาวช่องเกษตรวัยเกษียณครับผม วันนี้จะพามาดูโคกหนองนาครับผม หลังจากที่ให้เขาเช่านามาหลายสิบปีครับ ปีนี้ก็เลยกลับมาขุดสระลูกหนึ่ง ก็ปลูกทุกอย่างครับ ไผ่ ปลูกมะพร้าว ปลูกมะม่วง ปลูก อันนี้จะเป็นถั่วครับ ถั่วปีครับ หว่านๆ ไว้ ไม่ได้ตั้งใจปลูก มีแตง มีอะไร ก็จะมีนาข้าวครับ อันนี้จะเป็นข้าวมะลิดำครับผม ปลูกไว้กินเองครับผม มีไรซ์เบอร์รี่ มีมะลิดำ อยู่ในงานเดียวกัน ปลูกไว้ทำแนว ปีหน้าจะได้กินเอง ของผมก็จะเป็นทำแบบอินทรีย์ครับผม จะไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี เพื่อปรับสภาพดิน ปีนี้อาจจะยังไม่ค่อยงามครับผม อาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะไม่งามเท่าของพี่ๆ ป้าๆ เขา เขาใส่ปุ๋ยเคมีกัน ของผมจะไม่ใช้เคมี ก็อาจจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับผม พอดูได้ ไม่ถึงกับดีเกินไป ปีหน้าคาดว่าน่าจะดีกว่านี้ เพราะปีนี้เอาปุ๋ยอินทรีย์มาใส่แล้วครับผม ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปหน่อยหนึ่งเพื่อปรับสภาพดินให้ดินมีแร่ธาตุ ใช้แต่ปุ๋ยเคมีหลาย ดินก็เสื่อมโทรมครับผม นี่ครับผม อาจจะไม่งามเท่าของเขาครับผม ได้แค่นี้ก็พอแล้วครับผม ไม่ทำ ทำไว้กิน มีอยู่ 6 ไร่ ขุดไปสัก 2 ไร่ ขุดถมไป 2 ไร่ เหลือ 4 ไร่ก็ทำนา คาดว่าปีหน้าถ้าขุดสระได้อีกลูกหนึ่ง ก็น่าจะดูดีกว่านี้หน่อย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ครับผม